พวกเรา เหลือกันอยู่อีกหนึ่งเพลงนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอถือโอกาสนะครับเล่นซิงเกิลของผมนะครับให้กับ ทุกคนที่นี่ฟังเลยแล้วกันนะครับมีชื่อเพลงว่าหน้าชัดหลังเบลอนะครับจากนัทปิยณัฐนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ปล่อยไปแล้วในทุกแอปฟังเพลงนะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับ
ทุกแพลตฟอร์มครับผม
พิมพ์ไปเลยหน้าชัดหลังเบลอนัทปิยณัฐนะครับจาก Feel Feel Record นะครับก็ วันนี้ดีใจมากได้มาเล่นให้กับ พี่ๆนะครับที่กาญจนบุรีได้ฟังนะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่ผมเขียนเองเลยนะฮะ ยังไงก็ตามฝากไว้ด้วยนะครับหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ทุกที่ที่ไปด้วยกัน เราต่างเก็บความทรงจำเอาไว้เป็นภาพถ่าย ทุกที่มีเธอและฉัน อยู่ในคืนวันที่สวยงามและแสงดาวพรังพราย แต่แล้วไม่เหมือนอย่างฝัน ภาพที่เป็นฉันตรงนั้นในวันนี้กลายเป็นเขา รู้ว่าคงไม่สำคัญ เป็นความหลังของเธอ คงค่อยๆเบลอไปต่างกับเขา ที่เป็นคนสำคัญ ที่อยู่ตรงหน้าเธอ คงจะชัดเจนขึ้นทุกวัน ทะเลภูเขาเหล่านั้น ยังอยู่ที่เดิมของมันยังเหมือนในภาพถ่าย แต่ที่ที่เคยเป็นฉัน เปลี่ยนแปลงไม่เหลือแต่เงาเป็นภาพเขายืนแทนฉัน รู้ว่าคงไม่สำคัญ เป็นความหลังของเธอ คงค่อยๆเบลอไปต่างกับเขา ที่เป็นคนสำคัญ ที่อยู่ตรงหน้าเธอ คงจะชัดเจนขึ้นทุกวัน โอ้ โอ้ รู้ว่าคนไม่สำคัญ เป็นความหลังของเธอ คงค่อยๆเบลอไปต่างกับเขา ที่เป็นคนสำคัญ ที่อยู่ตรงหน้าเธอ คงจะชัดเจนขึ้น รู้ว่าคนไม่สำคัญ เป็นความหลังของเธอ คงค่อยๆเบลอไปต่างกับเขา ที่เป็นคนสำคัญ ที่อยู่ตรงหน้าเธอ คงจะชัดเจนขึ้นทุกวัน ขอบคุณกาญจนบุรีมากๆนะครับ พบเจอกันใหม่นะครับ ฝากเพลงนี้ไว้ด้วย มีชื่อว่าหน้าชัดหลังเบลอนะครับ คงจะชัดเจนขึ้น ทุกวัน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับเสียงเพลงเพราะจากโทมัสแบนด์เย้